สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูที่ดินสามแปลงเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากตลาดรังสิตมุ่งหน้าจังหวัดปทุมธานีค่ะ ข้ามสะพานข้ามทางรถไฟรังสิต ข้ามสะพานข้ามคลองเปรม แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าถนนซ่อมสร้างผ่านหลังหมู่บ้านเมืองเอกนะคะ พอไปเจอเอ่อถนนติวานนท์เราเลี้ยวซ้ายค่ะ ข้ามสะพานข้ามคลองรังสิต พอเลี้ยวซ้ายเสร็จก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะ เข้าซอยนี้ค่ะ เข้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนิดๆค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะคะ มีทั้งหมดสามแปลงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าตรงป้าย ป้ายที่เขียนว่าครัวดีวันดีคืนนะคะ เลี้ยวเข้าซอยนี้ไปแปลงแรก จะอยู่ห่างจากถนนนี้เข้าไปประมาณห้าสิบเมตรเองค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงที่สามคือแปลงในสุดมาก่อนนะคะ ถนนซอยนี้เป็นถนนคอนกรีต กว้างประมาณหกเมตรครึ่งนะคะ อันนี้คือที่ดินแปลงที่สามนะคะ พื้นที่ทั้งหมด เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ ขายยกแปลง สองล้านบาทนะคะ แปลงนี้เป็นที่แปลงมุมไม่ต้องถมเยอะนะคะ เพราะว่าที่เดิมเป็นที่จัดสรรเนี่ยเขาถมเอาไว้บ้างแล้วค่ะ เป็นแปลงมุมน้ำไฟพร้อมนะคะ ที่ดินทั้งหมดนี้จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นแปลงที่สอง พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่จะเป็นสองโฉนดนะคะ โฉนดละสองร้อยตารางวาค่ะ อยู่ติดบ้านสองหลังเนี่ยนะคะ พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ขายสิบล้านบาทนะคะ ตารางวาละ สองหมื่นห้าพัน บาท รวมค่าโอนภาษีแล้วนะคะ แปลงนี้คือแปลงที่หนึ่งนะคะ ขนาด สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ ขายตารางวาละ สองหมื่นห้าพัน บาท รวมค่าโอนค่าภาษีแล้วนะคะ แปลงนี้เข้าจากปากซอยเมื่อกี้เข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรเองค่ะ นี่คือภาพรวมของที่ดินทั้งสามแปลงนะคะ แล้วท้ายคลิปจะมีภาพถ่ายจากหน้าโฉนดเพื่อจะได้เห็นรูปแปลงที่ดินชัดเจนค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ